สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพ คืนนี้เรามาพบกันอีกครั้งหนึ่ง ในช่วงเวลาแห่งความสบายใจ ก่อนที่เราจะเริ่มเรื่องเล่า ผมอยากให้คุณลองสำรวจร่างกายตัวเองสักนิดครับ ลองสังเกตที่มือของคุณดู ตอนนี้คุณกำลังกำมือแน่นอยู่หรือเปล่า หรือว่าคุณกำลังแบมือวางไว้สบายๆ เชื่อไหมครับว่า อาการทางกายเล็กๆ น้อยๆ แค่นี้ มันบอกถึงสภาวะทางใจของคุณได้ดีเหลือเกิน คืนนี้ครับ ผมมีนิทานเรื่องหนึ่ง เป็นเรื่องของเจ้าสัตว์จอมซนตัวหนึ่ง ที่สอนบทเรียนราคาแพงให้กับมนุษย์อย่างเรา บทเรียนที่ว่าด้วยการกำและการปล่อย เรื่องมันมีอยู่ว่า ณชายป่าแห่งหนึ่งใกล้กับหมู่บ้าน มีเจ้าลิงน้อยตัวหนึ่ง เป็นลิงที่ซุกซนและอยากรู้อยากเห็นมาก วันหนึ่ง ขณะที่มันกระโดดโลดเต้นไปตามประสา มันก็เหลือบไปเห็นโถแก้วใบหนึ่ง วางทิ้งไว้อยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ โถใบนั้น ปากแคบแต่ท้องกว้าง และข้างในโถ มีกล้วยสุกลูกสวยสีเหลืองอร่ามส่งกลิ่นหอมฉุยยั่วน้ำลายวางอยู่ เจ้าลิงน้อยเห็นเข้าก็น้ำลายไหล มันไม่รอช้า รีบกระโจนลงมาจากต้นไม้ ตรงเข้าไปหาโถใบนั้นทันที มันมองซ้ายมองขวาไม่มีใครอยู่ เสร็จโจรล่ะ เจ้าลิงค่อยๆสอดมือเล็กๆของมัน ลงไปในปากโถที่แคบๆนั้น มือของมันลอดผ่านปากโถเข้าไปได้อย่างเฉียดฉิว พอหลวงไปถึงก้นโถ มันก็คว้าหมับกำลูกกล้วยนั้นไว้แน่นเต็มกำมือ หวังจะดึงออกมากินให้หนำใจ แต่ทว่าปัญหามันเกิดขึ้นตรงนี้แหละครับ พอมันกำกล้วยไว้แน่น กำปั้นของมันก็ใหญ่ขึ้นกว่าเดิมทำให้มันไม่สามารถดึงมือกลับออกมาผ่านปากโถที่แคบนั้นได้ เจ้าลิงพยายามดึง ดึง แล้วก็ดึง เอ๊ะ ทำไมไม่ออก มันเริ่มตกใจ ออกแรงกระชากสุดแรงเกิด โถแก้วก็หนักอึ้งไม่ขยับเขยื้อน มือของมันก็ติดแงกอยู่อย่างนั้น เจ้าลิงน้อยเริ่มสติแตก มันร้องเจี๊ยกเจี๊ยกด้วยความกลัว มันคิดว่าโถแก้วใบนี้ต้องเป็นปีศาจแน่ๆ ที่มากัดกินมือของมันไว้ มันดิ้นทุรนทุราย เหงื่อไหลไคลย้อย ทั้งโกรธทั้งกลัว ปล่อยข้านะเจ้าโถบ้า ปล่อยมือข้าเดี๋ยวนี้ มันนั่งร้องไห้โวยวายอยู่ตรงนั้นเป็นชั่วโมง ยิ่งดิ้น ข้อมือก็ยิ่งถลอก ยิ่งเจ็บปวด มันมองดูมือตัวเองที่ถูกขังอยู่ในโถด้วยความสิ้นหวัง คิดว่าชาตินี้คงไปไหนไม่ได้แล้ว คงต้องตายอยู่ตรงนี้แน่ๆ จนกระทั่งมีฤาษีชราท่านหนึ่ง เดินผ่านมาเห็นเหตุการณ์เข้า ท่านยืนมองเจ้าลิงที่กำลังดิ้นพล่านด้วยความเวทนา ท่านไม่ได้เข้าไปช่วยทุบโถให้แตก แต่ท่านเดินเข้าไปใกล้ๆ แล้วพูดกับเจ้าลิงด้วยน้ำเสียงที่นุ่มนวลว่า เจ้าลิงเอ๋ย เจ้ากำลังเจ็บปวดอยู่ใช่ไหม เจ้าลิงพยักหน้ารัวๆ น้ำตาไหลพราก ร้องบอกว่าช่วยด้วย ช่วยด้วย โถนี้มันจับมือข้าไว้ ฤาษียิ้ม แล้วสอนด้วยประโยคสั้นๆว่า เจ้าลิงโง่ ไม่มีใครขังเจ้าไว้หรอก โถแก้วไม่ได้จับมือเจ้า แต่เป็นเจ้าต่างหากที่กำกล้วยไว้แน่น แค่เจ้าแบมือออก ปล่อยกล้วยลูกนั้นทิ้งไปเสีย มือของเจ้าก็จะเล็กลง แล้วเจ้าก็จะดึงมือออกมาได้เอง เจ้าเลือกเอาเถิด ว่าจะยอมเสียกล้วยเพื่อแลกกับอิสรภาพของชีวิตที่เหลืออยู่ หรือว่าจะยอมกำกล้วยเน่าๆไว้ แล้วตายไปกับโถใบนี้ เจ้าลิงได้ฟัง มันนิ่งไปครู่หนึ่ง มองดูกล้วยในมือด้วยความเสียดาย มันหิว มันอยากได้ มันอุตส่าห์แย่งชิงมา แต่ความเจ็บที่ข้อมือมันก็ทรมานเหลือเกิน สุดท้าย สัญชาตญาณเอาตัวรอดก็ทำงาน เจ้าลิงค่อยๆคคลายประสาทนิ้วมือ แบมือออกช้าๆ ปล่อยกล้วยลูกนั้นร่วงหล่นลงไปที่ก้นโถ และวินาทีนั้นเอง มือของมันก็หดเล็กลงเท่าเดิม และสามารถดึงหลุดออกมาจากปากโถได้อย่างง่ายดาย มันเป็นอิสระแล้ว เจ้าลิงดีใจ กระโดดโลดเต้น แม้จะไม่ได้กินกล้วย แต่มันก็ได้ชีวิตของมันคืนมา มันรีบวิ่งกลับเข้าป่าไปไม่หันกลับมามองโถปีศาจนั้นอีกเลย ท่านผู้ฟังครับ เรื่องของเจ้าลิงตัวนี้ ฟังดูเหมือนนิทานเด็กๆ แต่มันคือภาพสะท้อนชีวิตจริงของพวกเราทุกคนเลยนะครับ ในวันที่เรามีความทุกข์ ในวันที่เรา มูฟออน ไม่ได้ เรามักจะตะโกนด่าทอโชคชะตา โทษคนนั้น โทษคนนี้ ว่าทำไมเขาทำกับฉันแบบนี้ ทำไมเรื่องนี้ต้องเกิดขึ้นกับฉัน ทำไมความทุกข์ไม่ยอมไปจากฉันสักที เราคิดว่าโลกใบนี้ใจร้าย ขังเราไว้กับความเศร้า แต่ความจริงแล้ว โลกไม่ได้ขังเราหรอกครับ ไม่มีใครล่ามโซ่เราไว้กับอดีต ไม่มีใครบังคับให้เราคิดวนเวียนเรื่องเดิมๆ แต่เป็นใจของเราเองต่างหากที่ยังกำเรื่องราวนั้นไว้แน่นเหมือนลิงกำกล้วย เรากำความรักที่จบไปแล้ว เพราะเสียดายเวลา เรากำคำด่าของคนอื่น เพราะต้องการเอาชนะ เรากำความผิดหวัง เพราะเราไม่ยอมรับความจริง เรากำมันไว้แน่น จนใจของเรามันบวมเป่ง ใหญ่เกินกว่าจะลอดผ่านประตูแห่งความสุขออกมาได้ เราเจ็บ เราดิ้นรน เราบอกว่าอยากหลุดพ้น แต่ลึกๆแล้วเราไม่ยอมแบมือครับ เรากลัวว่าถ้าปล่อยไปแล้ว เราจะเสียศักดิ์ศรี เราจะแพ้ หรือเราจะเคว้งคว้าง คืนนี้ครับ ผมอยากให้คุณลองถามตัวเองเงียบๆดู สิ่งที่คุณกำแน่นอยู่ในมือตอนนี้ มันคือกล้วยหรือว่าถ่านไฟร้อนๆกันแน่ ถ้ากำไว้แล้วมันเจ็บ ถ้ากำไว้แล้วมันทำให้คุณไปไหนไม่ได้ จะดีกว่าไหมครับ ถ้าจะลองแบมือดูสักครั้ง การปล่อยวางไม่ได้แปลว่าเราอ่อนแอ หรือแปลว่าเราไม่เห็นค่าของสิ่งที่เสียไป แต่มันแปลว่าเรารักตัวเองมากกว่ารักอดีตครับ เรายอมทิ้งกล้วยเน่าๆ เพื่อแลกกับอิสรภาพของชีวิตที่เหลืออยู่ วินาทีแรกที่คุณตัดสินใจปล่อย คุณอาจจะรู้สึกโหวงโหวง รู้สึกใจหาย แต่เชื่อผมเถอะครับ ทันทีที่คุณดึงมือออกมาจากโถแห่งความทุกข์นั้นได้แล้ว คุณจะพบว่าโลกภายนอกมันกว้างใหญ่และสวยงามกว่าในโถมืดๆนั้นตั้งเยอะ ยังมีผลไม้ต้นใหม่ ยังมีโอกาสใหม่ๆ รอคุณอยู่อีกมากมาย คืนนี้ลองฝึกแบมือดูนะครับ เริ่มจากการแบมือทางกายก็ได้ วางมือลงข้างตัว ผ่อนคลายนิ้วมือทุกนิ้ว แล้วค่อยๆจินตนาการว่าคุณกำลังคลายปมในใจ เรื่องอะไรที่หนัก วางลงเถอะครับ เขาไปแล้วก็ปล่อยเขาไป เรื่องมันผ่านไปแล้วก็ปล่อยมันไป อนุญาตให้ตัวเองเป็นอิสระ เหมือนเจ้าลิงน้อยที่วิ่งกลับเข้าป่า หายใจเข้าลึกๆ รับความเบาสบาย หายใจออกยาวๆ ส่งความหนักอึ้งคืนสู่ความว่างเปล่า ขอให้ค่ำคืนนี้เป็นจุดเริ่มต้นของอิสระในใจคุณ หลับให้สบาย โดยไม่ต้องกำอะไรไว้อีกแล้ว ราตรีสวัสดิ์ครับ